สวัสดีค่ะพี่พีรพงศ์
คุณและคุณและคุณเท่านั้นที่
สวัสดีครับคนสวยใครอยากได้วิดีโอเซ็กซี่หนูอยากได้ลายส่วนตัวหนูส่งโล่ได้นะคะ ส่งโล่ได้ได้ลายส่วนตัวแล้วก็หนูส่งวิดีโอ sexy lady ของหนูให้นะคะ
คุณและคุณและคุณเท่านั้นทำให้อยากรู้ว่าคุณยังโสดอยู่ไหม
ไหนวะ
คุณและคุณและคุณน่ารักกันกว่าใคร
ผมลอง ยู เอส เอ สวัสดีค่ะ
หลายปีแต่ถ้ามีคุณมาอยู่ด้วยกันก็ดี
ผมคิดว่ามันจะยิ่งดี
ถ้าเรารู้จัก
กันมาก
กว่านี้
อยากมีแฟนแล้ว
สักที
อยากมีแฟนแล้ว
สักทีอยากมีแฟน
เอ็ม จี ที สวัสดีนะคะ
อยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคุณก็คงดีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักที
อยากมีแฟนพี่ทำเองสวัสดีค่ะ คนคุยกับหนูเยอะจังเลย
แฟนแล้วเธอเป็นคุณก็คง
ว่ามันจะดี จี ที เอ อะไรหรอ
และคุณและคุณเท่านั้นทำให้อยาก
อะไรหรอ อะไร จี ที เอ หรอ หนูไม่ได้เล่นเกมนะ หนูไม่รู้จัก สวัสดีค่ะพี่อะไรอ่ะ พี่ พี่ชื่ออะไรนะ พี่ลินเหรอ บินเหรอโอ้ยหนูเรียบร้อยมาหลายวันแล้วหนูเห็นคนอื่นบินแล้วหนูไม่กล้าละ <laughs> บินมาเหรอ <laughs> หนู หนูยังคิดอยู่ในเดือนหน้ากูจะใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ย กูจะใช้ยังไงเนี่ย กูจะหางานอะไรทำวะเนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ย ไลฟ์มาชั่วโมงนึงเนี่ยยอดยังไม่ถึงสามดาวเลย <laughs> หนูคิดอยู่เนี่ยเดือนถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยไอเดือนเนี้ยเออพอพอแล้วเออไม่เอายอดแล้วไม่เป็นไรแต่เดือนหน้าดิจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย จะเอาโบนัสสองพันถั่วก็ไม่ไหวอะไม่พอกินอ่ะ ฮัลโหล
น่ารักสุดใจผมเต้นแรงแต่แค่เดินผ่านมา
พี่เวลสามแปดสวัสดีค่ะ อันยองเอลีสวัสดีค่ะ
ผมนึกว่านางฟ้ามาอยู่บนโลก
นานไหมพี่ว่านานไหม
ถ้าหากว่าคุณ
อีกนานไหมหนูก็หวังว่ามันจะอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าคุณต้องตาและไม่ว่าตอนไหนคุณจะดูเจอใจกระแสวงใน
เดือนหน้าสักไม่งั้นหนูจะได้ไปทำหน้าก่อนเออถ้าแบบ
คุยก่อนไหมแล้วเรา
ถ้าสัก เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งหนูจะไปทำหนูจะพักหน้าไปทำหน้าก่อน ได้พัก ก็ดี
ผมคิดว่ามัน
ใช่
ถ้าเรารู้จัก
กันมากกว่านี้พาเซลสวัสดีค่ะ อยากเอายัง อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้ว ไม่นานหรอกวีเจนิ่งขนาดนี้ใครอะ <laughs> วีเจแข็งเป็นหินแล้วอะ <laughs> ขนาดหนูแบบสายเซ็กซี่หนูยังแบบไม่เอาอะไม่เสี่ยง เพราะว่าไลฟ์ไปก็บินเปล่าๆพี่กอฟทำไรอะพี่หนูสวัสดีค่ะโอเคโอเคพี่กอฟไม่ว่างเหรอ แฟนแล้วขอเพลงได้นะคะทุกคน แฟนแล้ว ถ้าสักกลางเดือนหน้าแล้วปล่อยเออโอเค ให้มันดีขึ้นนิดหนึ่งไม่ใช่แบบว่านิดหน่อยบินอะไรเงี้ยไม่ไหว หากินไม่ได้เลยอ่ะ หาเสี่ยเลี้ยงหนึ่งคนนะคะ ใครสนใจนะคะ ไม่แพงค่ะ กินนิดหน่อย ขอเดือนละสองแสนพอ <laughs> มาอินดี้นะ เดี๋ยวเลี้ยงบีอินดี้ดาวคะนองใช่ไหมพี่ก๊อฟ ได้ได้เดี๋ยวหนูบอก มาวันนี้ ตลาดอินดี้อะเหรอใช่ปะเคยไปอยู่ตลาดอินดี้โคตรไกลเลย โคตรไกลอะ แฟนแล้วพี่ก้องสวัสดีครับ แฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี